นะครับ วันนี้เนี่ยถ้าท่านจะเริ่มต้นกับ iTech นะครับ มีให้เลือก 3 แบบครับ 1. รายเดือน ราย 6 เดือน และรายปี รายเดือนก็คือเริ่มต้นทำธุรกิจเพียงแค่ 30 ดอลลาร์ครับ จบนะฮะ แต่ถ้าเป็นราย 6 เดือนเนี่ยก็ 150 ก็ประหยัดเงินได้นะครับ ส่วนรายปีก็เป็นไงครับ 240 ครับ จ่ายครั้งเดียวนะครับนะฮะตรงนี้ และการซื้อ robot 1 ตัวนะครับ วงเงินในการเทรดนะครับ จะไม่เกิน 30,000 ดอลลาร์นะครับ ตรงนี้ โอเค วันนี้นะครับหลาย ๆ ท่านนะครับ กำลังมองถึงเรื่องรายได้ เราก็จะมาคุยเรื่อง Affiliate โปรแกรมหรือแผนการตลาดการจ่ายเงินนะครับ ตรงนี้ รายได้นะครับ หรือแผนรายได้ของที่นี่มีทั้งหมด 6 ช่องทางนะครับ ช่องทางที่ 1 ก็คือรายได้จากการแนะนำบอท 20%รายได้ที่ 2 คือจับคู่ Binary 10%รายได้จากการทำกำไรของบอท 15-20%รายได้ All Sale 5%แล้วก็รายได้จากการแนะนำนะครับ All Sale คือ 10%นะครับ สุดท้ายก็คือทริปท่องเที่ยวแล้วก็ Pocket Money คราวนี้เรามาดูทีละข้อกันเลยนะครับ ข้อที่ 1 รายได้จากการแนะนำการใช้บอทก็คือหรือง่ายๆ คือเราจะชอบเรียกกันว่า Fast Start นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นธุรกิจขายตรง ตัวอย่างเช่น เราไปแนะนำนะครับ เธอคนนี้ซื้อ robot ครับ 1 ปีมูลค่า 240 ดอลลาร์ เราก็คูณด้วยอะไรครับ 20%ครับ ก็คือ 48 เหรียญนะครับ เราก็ได้เงินคืนครับ 48 ดอลลาร์ครับ ทันทีเลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ซื้อปุ๊บเงินเข้าพอร์ตท่านทันทีเลยนะครับ ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นรายได้แบบรวดเร็วนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านชวนคนซื้อ 30 เหรียญท่านก็จะได้ 6 เหรียญครับ ท่านชวนคนซื้อ 150 เหรียญท่านจะได้ 30 ดังนั้นถ้าเกิดท่านชวนใครก็ได้ซื้อ robot รายปีครับ ท่านก็จะได้ 48 ดอลลาร์ ดังนั้นธุรกิจตรงนี้นะครับ เริ่มต้นได้เพียง 30 ดอลลาร์นะครับ ตรงนี้ เพดานรายได้จะไม่มีนะครับ ตรงนี้นะฮะ แต่คราวนี้มีรายได้ข้อที่ 2 ครับ ก็คือ binary นะครับเขาก็มีเงื่อนไขอยู่นิดนึงครับ คือการจะรับรายได้ข้อที่ 2 หรือ binary นะครับ 10% ตรงนี้เนี่ยนะครับ ท่านจะต้องปลดล็อกก่อน การปลดล็อกก็คือจะต้องแนะนำ1คนซ้ายซื้อ robot แนะนำ1คนขวาซื้อ robot มันถึงจะปลดล็อกครับ ปลดล็อกครั้งเดียวรับรายได้ตลอดชีพครับ ในส่วนของ binary นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ เพราะว่าวันนี้นะครับ ถ้าท่านนะครับตั้งใจทำ2คนไม่ใช่เรื่องยากครับ เมื่อปลดล็อกเสร็จแล้วก็สามารถรับรายได้ binary ทุกวันครับ ตรงนี้จะจ่ายเป็นรายวันนะครับ รายวันจ่ายยังไงล่ะ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ ถ้าในวันนั้นนะครับ มียอดขาอ่อนมา 500 ดอลลาร์ อันนี้คือยอดตัวเราและทีมงานทั้งหมดเลยนะ ไม่ใช่ว่ายอดเราคนเดียวนะครับ เป็นยอดของทั้งสายงานรวมกันครับ ยอด 500 ฝั่งขวา ยอด 3,500 ฝั่งซ้าย ฝั่งที่น้อยกว่าก็จะมาถูกคิดที่ 10% 50 ดอลลาร์ ก็จะจ่ายให้เรานะครับ ในตี 2ครับของทุกๆวัน การคำนวณ binary จะจ่ายให้เราเป็นรายวันนะครับ วันละเป็นไงครับ 10% ของขาอ่อนทุกวันครับตรงนี้นะส่วนที่เกินของฝั่งขาแข็งก็จะเก็บไปคำนวณในวันถัดไปดีไหมครับ แต่เพื่อป้องกันไม่ให้มีการ overpay นะครับ overpay เราจึงมีกำหนดเพดานรับรายได้สูงสุดต่อวันครับ ก็คือตำแหน่ง Manager เนี่ยรับสูงสุดคือ 100 เหรียญครับ Executive Manager 300 เหรียญนะครับ ไปเรื่อยๆ จนถึงตำแหน่งเลยครับ Presidential Diamond คือมียอดต่อวันนะครับ คือ 30,000 ดอลลาร์ หรือเรียกง่ายๆว่าล้านกว่าบาทต่อวัน ถ้าประหยัดประหยัดหน่อยก็พออยู่ได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ ซึ่งรายได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีการจำกัดต่อวันแค่นี้ แต่รายได้ข้ออื่นไม่มีการจำกัดเพดานรายได้นะครับ การจำกัดเพดานรายได้ครับ เฉพาะข้อ 2 เท่านั้นนะครับ ตรงนี้นะฮะ ส่วนข้อ 1 ข้อ 3 ข้อ 5 อย่างเงี้ยนะฮะ ท่านสามารถรับรายได้นะครับ อันเขาเรียก unlimited ได้เลยนะครับ ตรงนี้จุดเด่นจ่ายรายวันครับนะฮะ เรามีจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ auto placement ครับ ก็คือการวางผังให้นะครับช่วยเหลือลูกทีมครับ โดยหลักง่ายๆก็คือ ท่านสามารถช่วยลูกทีมที่ท่านแนะนำตรงได้นะครับ โดยระบบจะทำอัตโนมัติก็คือจะไปวางไว้ขาอ่อนของลูกทีมท่านครับ งงไหมฮะ สมมติท่านบอกว่าท่านอยากจะช่วยนาย A ระบบนะครับ จะเอาคนที่ท่านแนะนำนะครับ ไปวางเอาไว้ฝั่งขาอ่อนนาย A ครับ แต่มันก็จะป้องกันไม่ให้มีการ overpay ใช่ไหมครับ เขาจะวางไว้ฝั่งขาอ่อนนะครับ แต่เป็นขาแข็งของเส้นนั้น งงไหมฮะ ก็คือเส้นนั้นถ้ามีสายไหนที่มีคะแนนมาเรื่อยๆ เขาจะไประบบคอมพิวเตอร์จะคำนวณว่าจุดไหนคือจุดเขาเรียกว่าสายร่วมของเส้นนี้เขาจะไปวางไว้นะครับ เขาจะไม่ได้เอาไปวางไว้ขาอ่อนของขาอ่อนนะ เพราะว่าการวางแบบนั้นนะครับ มันจะ overpay ดังนั้นเนี่ยระบบ auto placement ก็คือจะช่วยนะครับให้ลูกทีมท่านมีรายได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ มันก็จะเป็น automatic ครับทำให้ท่านสามารถช่วยลูกทีมได้ทุกคนครับตรงนี้ คราวนี้เรามาดูรายได้ข้อที่ 3 นะครับ รายได้ข้อที่ 3 ก็คือรายได้จากการทำกำไรของบอทนะครับ 15-20% คราวนี้เรามาดูก่อนก็คืออะไรนะครับ สมมุติเนี่ยเรานะครับตัวเรานะครับ Copy Trade กับ Master 1ท่านนะครับ ปรากฏว่า Master ท่านนั้นกำไรวันนั้น100เหรียญ เกิดอะไรขึ้นครับ เราก็จะกำไร100เหรียญเหมือนกันใช่ไหมครับ ก็คือเขากำไรเท่าไหร่เราก็กำไรด้วยก็จะคล้ายๆกันหรือบวกลบไม่เยอะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเขากำไร100เหรียญเราอาจจะกำไร101เหรียญก็ได้นะ เพราะว่าระบบ Copy Trade มันจะไม่ได้แบบ real time 100% แล้วก็คู่สัญญามันต้องรอจับนะครับ อาจจะมีการบวกลบเล็กน้อยสัก 0.1 นะครับถึง 1% นะครับในความคลาดเคลื่อนเล็กน้อยนะครับตรงนี้ คราวนี้เนี่ยพอเรากำไรเท่าไหร่ใช่ไหมครับเขาก็จะบอกว่าไอ้กำไรของเราตรงนี้แหละเขาจะตีออกมาเป็น 100% แล้ว 100% ใช่ไหมครับ ก็จะแบ่งออกเป็นอะไรครับจำได้ไหม80 20 ไง 80 เราก็ได้ไปใช่ไหมครับกำไรตรงนี้เราได้ไป 80% อีก 20% เขาขอครับเขาขอนะฮะ80 เอาไปครับ 20 เขาขอครับ บริษัทขอ เราจะต้องโอน 20% นั้นคืนกับบริษัทครับ แล้ว 20% ตรงนั้นแบ่งออกเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับ 20% เขาบอกว่าข้อแรกครับ เงิน 5% นะครับเขาจะขอเอาไปให้เป็นผลตอบแทน master ได้ 5% ก็ถือว่าเยอะนะครับ อีก 15% ส่วนที่เหลือทำไงครับเขาจะเอามาคิดแผนเป็นระบบ Uni Level ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ เห็นไหมฮะ ก็จะแบ่งออกเป็นอย่างนี้ 20% แบ่งออกเป็น 5 กับ 15 นะครับ 15 เอาไปคำนวณแผนตรงนี้ คราวนี้เนี่ยบางคนนะครับไม่ได้ใช้วิธี Copy Trade แต่ใช้ AI หรือ Trailing Bot หรือ Bot Setting ก็ตามเนี่ยนะครับ ซึ่งตรงนั้นนะครับกำไรที่ได้ก็จะถูกหัก 80-20 เหมือนกัน แต่ 5% เราไม่ได้ให้ Master เพราะว่าบริษัทถือว่า robot นี้นะครับไม่ต้องจ่ายเขา 5% ก็คือเอา 20% ของที่หักไปเนี่ยไปคำนวณเต็มๆเลยนะ และรายได้ตรงนี้เป็นรายได้รายวันนะครับ เป็นรายได้กระแสเงินสดอีกก้อนหนึ่งและไม่มีเพดานรายได้ จุดนี้แหละครับคือจุดสำคัญครับไอ้ 15-20% ที่หักออกมาเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น 100% และ 100% นะครับก็จะเอามาแบ่งออกเป็น 10 ชั้นนะครับ 10 ชั้น ถ้าเรานะครับแนะนำใครชั้นที่ 1 นะครับ <coughs> เขาทำกำไรแค่ไหนใช่ไหมครับ 20% ที่ถูกแบ่งออกมาเราจะได้ 30% ของก้อนนั้นครับ ถ้าชั้นที่ 1 ไปแนะนำชั้นที่ 2 ใช่ไหมครับ เราก็จะได้ 20% นะครับของที่ถูกออกมานะครับ ชั้นที่ 2 แนะนำชั้นที่ 3 เราก็จะได้ 10% นะครับ ลึกลงไปเรื่อยๆ จนถึงชั้นที่ 10 นะครับ ก็คือ 30 20 นะครับ 5 5 5 5 ไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ แต่เรามีเงื่อนไขเล็กน้อยครับ เพื่อให้เกิดการขยายงานนะครับ ก็คือแนะนำนะครับ 1 คนนะครับ 1 คนได้กิน 1 ชั้น แนะนำ2คนได้กิน 2 ชั้น แนะนำ3คนติดตัวนะครับ ได้กิน 3 ชั้น Unilevel ครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเราแนะนำ10 คน เราก็จะได้กินกี่ชั้นครับ 10 ชั้น ดังนั้นแผนที่เนี่ยง่ายมากเลยก็คือ เพียงแต่ท่านหาคนติดตัวซื้อ robot ต้องซื้อ robot ด้วยนะครับ 10 คนเท่านั้นท่านก็จะปลดล็อก Unilevel ครับ ซึ่งตรงนี้มีข้อดีก็คือนับนะครับ การแนะนำคน 10 คนเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ บางคนบอกว่าโอเค แนะนำ10 คนไปแล้วเรียบร้อยปีถัดไปนะครับ มีอยู่ 2 คนนะครับที่ว่าไม่ซื้อ robot ต่อในปีถัดไปใช่ไหมฮะเพราะ robot ต้องเป็นปีต่อปีนะ แต่บริษัทก็ยังให้รายได้ข้อนี้กับท่านครับ เพราะถือว่าท่านปลดล็อกแล้ว การปลดล็อกก็คือต้องแนะนำครบ 10 คนนะครับนะฮะให้ครบจบนะครับ ดังนั้นแผนของเราไม่ได้ยากครับ อยู่ที่ว่าท่านจะทำหรือเปล่านะ เพราะ 10 คนมันไม่ได้ยากครับนะฮะโอเคนะฮะคราวนี้เรามาดูรายได้ข้อที่ 4 นะครับ เป็นรายได้ all sale 5% รายได้ all sale 5% คืออะไรก็คือรายได้จากการซื้อตำแหน่งนั่นเองนะครับ บางคนจะบอกว่า เอ๊ะตัวเราเนี่ยนะครับ ไม่เก่งครับ เทรดไม่เก่งอะไรไม่เก่งแต่มีกระตังทำไงล่ะนะครับซื้อ robot ไปเทรดไปแล้ว แต่เราอยากจะขึ้นตำแหน่งที่ชื่อว่า PD ตำแหน่ง PD ก็คือเป็นPresidential Director นะครับ ซึ่งตำแหน่งตัวเนี้ย นะครับ เราจะซื้อได้ยังไงล่ะ ก็ไม่ยากครับ ก็เพียงแต่เขาบอกว่าตำแหน่งเนี้ยใครอยากจะได้ขึ้นตำแหน่งนี้นะครับ ใช้เงินซื้อได้ในราคา 3 ล้านบาท หรือประมาณ 100,000 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งในตำแหน่งนี้นะครับเขาบอกว่าบริษัทนะครับมียอดขาย robot ในวันนั้นเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เขาจะหักมา 5% และ 5% ครับจะแบ่งออกเป็น 4 กองนะครับ กองหนึ่งจะเป็นกอง PD ใครที่อยู่ ตำแหน่ง PD ก็จะได้เงินแชร์ของกองนี้นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ใครที่ขึ้นตำแหน่ง PD เนี่ยจะได้แชร์ตัวนี้1แชร์ แต่ถ้าเกิดใครซื้อตำแหน่ง PD เลยนะครับ บริษัทจะให้พิเศษก็คือจะให้ 2 แชร์ครับในตรงนี้นะครับ แต่ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงโปรโมชั่นของบริษัทก็คือ ใครที่ซื้อตำแหน่ง PD นะครับก่อนวันที่ 30 ตุลา64 นะ จะซื้อได้ในราคาครึ่งหนึ่งหรือประมาณ1,500,000 บาทนะครับ ตรงนี้นะครับคำนวณเป็นรายวันนะครับทุกๆตี 2เหมือนกันเรามาดูให้เห็นภาพแล้วกัน สมมติยอดในวันนี้นะครับ มีคนซื้อ robot มานะครับ ทั้งหมด10,000 เหรียญแล้วกันสมมตินะครับ ซื้อมา 10,000 เหรียญนะ เขาก็บอกว่าอุ้ย10,000 เหรียญอ่ะยอดซื้อ robot ทั้งหมดเอามา 5% 5% คือเท่าไหร่ครับ ก็คือ 500 เหรียญครับ เอา 500 เหรียญมาตั้งครับ คิดเป็น 100%แล้วแบ่งออกเป็น 4 กองครับ กองที่ 1 ก็คือกองแชร์ PD ครับ กองที่ 2 PS PR แล้วก็ PDI คราวนี้เนี่ยเราซื้อตำแหน่ง PD มาแล้วนะครับ แต่ถ้าซื้อตำแหน่งเราจะได้แชร์ 2 แชร์ครับของเงินกองนี้ดีไหมครับ แต่ถ้าเกิดใครขึ้นตำแหน่งนี้โดยธรรมชาติจะได้แค่แชร์เดียว นะครับ คราวนี้ก็จะมีรายได้ข้อถัดไปครับก็คือ รายได้จากการแนะนำ all sale ครับ 10% ความหมายก็คือถ้าเราไปชวนใครนะครับนะฮะอย่างในรูปนะชวนใครก็ตามเนี่ยซื้อตำแหน่ง PD นะครับ ซื้อตำแหน่ง PD เกิดอะไรขึ้นครับ เขาก็จะหักเงินออกมา 10%ครับของยอดที่ซื้อนะครับนะฮะยอด 10%ขึ้นมา แล้วจะเอามาจ่ายเป็นแผน Uni Level 10 ชั้นนะครับ 10 ชั้นคืออะไรก็จะเหมือนเมื่อกี้เหมือนกันก็คือ ถ้าเราแนะนำ10 คนนะครับ เราก็จะได้ 30% ของยอดที่หักออกมา 10%เมื่อกี้ งงไหมฮะ ตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุตินะครับ สมมติอย่างในรูปนี้ท่านจะเห็นภาพก็คือเขาซื้อนะครับหุ้นเนี่ย3 ล้านใช่ไหมครับ 10%เท่ากับ 300,000โอเคนะ เอา 300,000 ตัวนี้แหละครับ มาทำการนะครับ คิดเป็น 100%แล้วก็แบ่งออกมาเป็น 10 เลเวลนะครับ ดังนั้นถ้าเรานะครับชวนใครนะครับขึ้นนะครับ ซื้อตำแหน่งนะครับซื้อตำแหน่งเนี่ยนะครับ PD ขึ้นมาเนี่ยท่านก็จะได้นะครับ 30% ของยอด 300,000 นั้นนะครับ แต่ถ้าข้างล่างนะครับไปแนะนำต่อนะครับ ก็จะได้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง 10 ชั้น ตรงนี้ก็จะมีเงื่อนไขเหมือนกับข้อเมื่อกี้เหมือนกันนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือ ข้อที่ 3 นะครับ เหมือนกันก็คืออะไรครับ แนะนำ1คนก็จะได้อะไรครับ ได้ 1 ชั้น แนะนำ2คนได้ 2 ชั้น ดังนั้นแผนที่นี่นะครับ ไม่ยากเลยก็คือ ขอให้ท่านนะครับ จบโปรเจกต์ให้เร็วที่สุดก็คือ แนะนำครบ 10 คนครับ ครบ 10 คนเมื่อไหร่ ท่านก็จะกินได้ถึง 10 ชั้นนะครับ แล้วมันจะสามารถสร้าง passive income ให้กับท่านได้ตลอดไป คราวนี้หลายๆคนก็จะถามว่า เอ๊ะ และการขึ้นตำแหน่งนั้นมันมีเงื่อนไขอย่างไรใช่ไหมครับ นะฮะ เงื่อนไขในการขึ้นตำแหน่งนะครับ เขามีกำหนดนะครับ ดังนี้ก็คือ ถ้าอยากจะขึ้นตำแหน่งเนี่ย Manager นะครับ Manager ตัวนี้นะ ท่านจะต้องแนะนำคนเปิดบอร์ดซ้าย 1 คน ขวา 1 คนนะครับ และมียอดขาอ่อน 1,000 ท่านก็ขึ้นตำแหน่ง Manager แล้ว ถ้าท่านอยากจะขึ้นตำแหน่ง Executive Manager ก็ต้องมีคนที่เราแนะนำติดตัวครับ 1 คนเป็น Manager ซ้าย 1 คน ขวา 1 คน และมียอดขาอ่อน 3,000 นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงตำแหน่งสุดท้ายก็คือ Presidential Diamond ก็คือ เราต้องมีลูกติดนะครับ เป็น Presidential Ruby ซ้าย 1 คน ขวา 1 คน และมียอดขาอ่อนสะสมรวมกันได้ 3 ล้านดอลลาร์ ผมบอกได้เลยว่าธุรกิจนี้ทุกคนขึ้นตำแหน่งได้หมดแค่ใช้เวลาสะสม และเราจะต้องช่วยซ้าย 1 คนให้ขึ้นตำแหน่ง ขวา 1 คนให้ขึ้นตำแหน่งนะครับ ถ้าท่านทำแบบนี้นะครับ ท่านก็สามารถ success ในระบบตรงนี้ได้เลยนะ ไม่ได้ยากเลยนะครับตรงนี้ คราวนี้เนี่ยนะครับ รายได้ข้อสุดท้ายแล้วก็คือทริปท่องเที่ยวกับ Pocket Money นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ เราจะแบ่งออกเป็น5ตำแหน่ง5 6 7 8 ก็คือเลเวลนั่นเองก็คือตำแหน่งนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครนะครับขึ้นตำแหน่งนะครับ PD Presidential Director นะครับ ตรงนี้นะฮะ Presidential Director นะครับ ก็คือตำแหน่ง PD นะครับ ก็จะได้ทริปท่องเที่ยว1ที่นั่งนะครับ ได้เงิน Pocket Money 2,000 นะครับ แล้วก็ได้แชร์ เมื่อกี้ที่เราพูดไปก็คือ 1 แชร์นะครับ Presidential Sapphire ได้ 2 แชร์นะครับ2 pool นะครับ Presidential Ruby ได้ 3 pool นะครับแล้วก็ Presidential Diamond ได้ 4 pool เรามาดูทีละตัวกันแล้วกันนะครับ Presidential Director ก็คือ PD PD เนี่ยมันมีการขึ้นได้ 2 วิธีผมบอกไปแล้ว 1 ก็คือขึ้นโดยธรรมชาตินะครับ ขึ้นโดยธรรมชาติก็คือแนะนำติดตัวขึ้นตำแหน่ง ED 1 คน ซ้าย 1 คน แนะนำติดตัวขึ้นตำแหน่ง ED ขวา 1 คน และมียอดขาอ่อนนะครับ 100,000 ท่านก็ขึ้นตำแหน่ง PD ได้เลย แต่บางคนอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าเฮ้ยไม่รู้จะชวนใครแต่มีเงินนะ ท่านก็เพียงแต่ซื้อตำแหน่ง PD ไงครับ ในรายได้ข้อที่ 3 ท่านก็ขึ้นตำแหน่งนี้ได้เหมือนกันเลยนะครับ พอขึ้นตำแหน่ง PD เรียบร้อยแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ท่านก็จะได้รับขาอ่อน 10% ต่อวันคือ 5,000 เหรียญต่อวัน ได้ทริปท่องเที่ยว 1 ที่นั่งนะครับ ได้เงิน Pocket Money นะครับ 2,000 เหรียญ แล้วก็ได้ All Sale Sharing 40% All Sale Sharing คืออะไร อธิบายอีกทีหนึ่งก็คือเอา 5% ของยอดขายต่อวันนะครับของ robot เอามาคำนวณเป็น 100% แล้วแบ่งเป็น 4 pool pool แรกคือ pool PD นะครับ ใครขึ้นตำแหน่ง Presidential Director นะครับ ก็จะได้เงินทุกวันครับ เป็นเงินแชร์ วันละนิดวันละหน่อยก็ได้แชร์ 1 แชร์ทุกวัน ตรงนี้ถือว่าเป็น passive income เลยนะ ผมบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากนะครับ ตรงนี้นะฮะนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูตำแหน่งที่ 2 ครับ Presidential Sapphire ครับ ก็คือต้องมีซ้าย 1 คนเป็น PD ขวา 1 คนเป็น PD แล้วก็มีขาอ่อน 300,000 ครับ 300,000 ก็จะได้ Pocket Money 7,000 นะครับ ได้ทริปท่องเที่ยว 1 ที่นั่งนะครับ แล้วก็ได้ All Sale 2 pool 2 pool คืออะไรก็คือ Presidential Sapphire เนี่ยนะครับ ก็จะได้ pool แรกของ PD เนี่ยนะครับไปแบ่งกัน คราวนี้เนี่ยกองที่ 2 ครับก็คือ 30%นะครับ ก็จะมาแบ่งโดยที่ใครอยู่ในตำแหน่ง PS ก็จะได้ 1 แชร์ครับ คราวนี้ตำแหน่งถัดไปก็คือ Presidential Ruby Presidential Ruby จะต้องมี PS ซ้าย PS ขวาขาอ่อน 1 ล้าน ตรงนี้นะครับทริปท่องเที่ยวจะได้เป็น 2 ที่นั่งแล้วนะครับ Pocket Money 40,000 นะครับ และก็ได้แชร์ทั้งหมด 3 pool ครับ 3 pool คืออะไรนี่ครับ 5% มาแบ่งออกเป็น 4 กองใช่ไหมครับ 4 pool pool ที่ 1 เราได้ 1 แชร์ pool ที่ 2 เราได้ 1 แชร์ pool ที่ 3 เราก็ได้ 1 แชร์นะครับ ตำแหน่งสุดท้ายครับคือ Presidential Diamond ตำแหน่งนี้นะครับ เป็นตำแหน่งที่สูงสุดแล้วนะครับ จะมีรับรายได้ 10%ขาอ่อน 30,000 เหรียญต่อวันนะครับ การที่ขึ้นตำแหน่งนี้นะครับ มีเงื่อนไขอยู่แค่ 2 ข้อก็คือข้อที่ 1 แนะนำ PR ซ้าย PR ขวาอย่างละ 1 คนติดตัวนะฮะ ขาอ่อน 3 ล้านนะครับ เป็นยอดสะสมนะครับ ท่านจะได้ทริปท่องเที่ยว 2 ที่นั่งนะครับ ได้เงิน Pocket Money 150,000 และก็ได้ All Sale 4 pool ครับ คือครบหมดเลยนะครับ 4 pool คืออะไรก็คือเนี่ยครับ ได้อย่างละ 1 แชร์ 4 pool แต่อย่าลืมนะครับ คนที่ขึ้นตำแหน่ง Presidential Diamond นะครับ เวลา pool ตัวเนี้ยนะครับ 10% ก็จริง แต่เป็น 10% ของการแชร์แค่คนเดียว สมมติคนแรกที่ขึ้นเลยก็คือได้เต็มๆเลย ดังนั้นเนี่ยใครที่ขึ้นตำแหน่งนี้ครับ บอกได้เลยว่ารวยครับ และมีรายได้เป็น passive ทุกวัน ผมบอกได้เลยว่าท่านจะมีความสุขกับตรงนี้มาก วันนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับนะฮะสำหรับผู้ที่ขึ้นตำแหน่ง ED ภายในนะครับ ตรงนี้นะฮะสำคัญมากเลยฮะขึ้นตำแหน่ง ED นะครับ หรือเรียกว่า Executive Director นะครับ ภายใน 30 วันหลังจากวันที่ท่านสมัครนะ คือขึ้นตำแหน่งนี้ได้ภายใน 30 วันนะครับ หลังจากสมัครท่านจะได้นะครับ รับแท็บเล็ตนะครับ มูลค่านะครับ 35,000 บาทนะครับ หรือไม่เกินตรงนี้นะครับเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ตรงนี้นะครับ การขึ้นตำแหน่งED เนี่ยหรือ Executive Director ต้องทำยังไง ก็คือหาซ้าย 1 คนเป็น Director ขวา 1 คนเป็น Director นั่นเองครับ และมียอดขาอ่อน 30,000 บอกได้เลยว่าไม่ได้ยากนะครับนะฮะไม่ได้ยาก วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้รับฟังนะครับ แผนธุรกิจ แล้วเราพบกันที่ความสำเร็จครับ